미안해 사랑해 용서해 I need you girl 왜 혼자 사랑하고 혼자서만 이별해 I need you girl 왜 다칠 거라면서
สิ่งที่อยู่ฮีซินนี่หัวใจ 안녕하세요 PS Pittawat มีดาสวัสดีครับผมผม PS Pittawat กับเกม Dim-Sum Master นั่นเองนะครับผมก็วันนี้มาในแนวต้อนรับตรุษจีน <laughs> พูดอะไรออกไปอ่ะเมื่อกี้ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับผมโอเคก็ที่เลือกเกมนี้มานะ ไปหามานะเกมที่แบบเออดูจีนๆนิดนึงนะเขาได้เป็นดิ่มซำมานะ แต่ว่า ประเด็น <laughs> ประเด็นคือมันเป็นซูชิเว้ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะโหลดมาครั้งแรกเลยฮะโอเคเราลองกดเล่นกันเลย Together Fun แค่นี้เหรอ โอ้มีความเป็นด่านนะโอ้สวัสดีฉันชื่อเอมม่านะยินดีที่ได้รู้จักนะก็ รีบๆเข้าเถอะ ตอนนี้เราต้องทำ all kind of cake เค้กทุกชนิดเลยแทนที่ซูชินะโอเคเรามาเริ่มที่ด่านแรกกันเลย โอ้มีการเก็บ อะไรนิดนึงด้วยนะฮะมีดาวอะไรแบบนี้ด้วย Let's start learning โอเคตอนนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ จากอาซุกิไดฟุกุ <laughs> ไดฟุกุเหรอโอ้ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคกดตรงนี้เพื่อดูเค้กเมนูเลย โอ้โหอ๋อขนมไดฟุกุนั่นเองไดฟุกุมันของญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ เอออ๋อมันคือการเรียนรู้นะ โอเคก็แค่เอาแป้งมาแล้วก็เอาถั่วแดงใส่เข้าไป โอเคกดเลยนะฮะโอเคเรามาเล่นเกมกันเลย play แหมเกมน่ารักน่ารักก็มานะโอ้โหมีการต้องซื้อของด้วยผมเดานะเพราะมีโทรศัพท์นะแล้วมีจำนวนของด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้นะอืมเราจะพูดเป็นจีนดีไหม พูดแบบไม่ชัดไม่ชัดนะ <laughs> โอเค อ่าตอนนี้ลูกค้าน่ะต้องการกินไดฟุกุแล้วอ่ะอืมไป กดต่อเลยเพื่อที่จะเริ่มทำโอเคคราวนี้ก็กดแป้งแล้วก็กดตัวแดงแล้วก็กดมือ อ๋อแล้วก็นวดนวดทำยังกับซูชิไอ้บ้า โอเคตอนนี้เธอทำเสร็จแล้วนะแล้วก็เอาไปให้เขาเลยกดเลย โอ้แบบนี้นี่เองโหได้ตังค์มาด้วยจึ๊บ นี่ก็ต้องรอคนมาใช่ไหม โอเคนะฮะอ้าวเรากดอ๋อต้องกด แล้วก็มือ โอเครอก่อนแป๊บหนึ่งนะคุณผู้หญิง จึ๊บ โอเค ทำเก็บไปเรื่อยๆนะ ตึ๊บตึ๊บปะอ่ะ ต้องกดมือไม่ชินเลยฮะ โอเค ตึ๊บตึ๊บ ตอนนี้เกรงว่าโทรศัพท์จะหมดแล้ว ซื้อของเลยนะ อือหือ โอเค สั่งได้ทีละอย่างด้วยประเด็น เอาแล้วกดไม่ได้อีก โอ้โห ความ แล้วก็สั่งถั่วแดงมาด้วยนะ โอเค ให้คนนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว แล้วมันกดไม่ได้อะไม่เข้าใจเลย โห เขาหน้าบึ้งแล้วฮะ จึ๊ก โอเค กิน จึง ว้าว ดี ได้แล้วนะ โอ้โห ได้แค่สองดาวเองนะ สงสัยทำยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ โอเค เราไปด่านสองกันเลย อ๋อ อ๋อ ทำไมมันยังมีตรงนี้อีกอะ อ๋อ มีน้ำด้วยนะฮะ คราวนี้ น้ำหนาถ้าเจ้าเอาไปให้เขาแล้วนะ แล้วจะได้อะไรขึ้นมา อ๋อ คือมันจะมีความต้องการน้ำด้วยใช่ไหม ได้อะ เดี๋ยวจัดให้ หรือว่าน้ำจะให้ใครก็ให้ได้ อ๋อ มันไม่ได้อีกนะฮะ โอเค โอเค น้ำต้องการ เอากดให้แล้ว เอา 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 กำ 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 แล้วคนนี้ต้องเอาไปก่อน <laughs> พูดจีนไม่น่าเหลือนะผมว่า อ่ะ ให้คนนี้ไป โอเค อย่าลืมสั่งของนะครับ อ้าว ก็ต้องรอแป้งอีก ไอ้บ้า จึ๊บ โอเค โทรสั่งอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้ โอเค คนนี้อยากกินน้ำ จึ๊ก อือหือ มีความรีบนะ โอเค ให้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  โอเค รีบอยู่ รีบอยู่ คุณผู้หญิงกินไปเลย โอ้ น้ำเหลือสองแก้ว สั่งแป๊บ โอเค อือหือ มีความกดอย่างรัวๆนะ ตึกตึก โอเค ยังรีบต่อไปนะครับผม จึ๊บปุ๊บ อ้าว ผู้หญิงต้องให้ผู้หญิงคนนู้นสุดก่อนดิ กำ โอเค ทำ อื้อหือ ซื้อของมาเหลือด้วยประเด็น แล้วทำไมอยู่มันขึ้นหัวใจแบบนั้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ โห ได้สามดาวด้วยเป็นไงรอบนี้ เย้ โอ้โห โอเค เราก็ไปด่านต่อไปกันเลยไม่เสียเวลา โอ้ มีการล็อกอินนะฮะ แต่คาดว่าเกมน่าจะได้เล่นตลอด แบบโหลดมาแคสเสร็จแล้วก็ลบประมาณนี้นะฮะ โอ้ ได้เมนูใหม่มา โอ้โห เรื่องเยอะ โอ้โห เป็นไดฟุกุ มโนว่ามันเป็นคือซาลาเปาแล้วกันนะ <laughs> มีไดฟุกุไส้ต่างๆ โอ้ อันนี้ดูมีความติ่มซำครับผม มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ไดฟุกุชาเขียว ใช่ไหม มัทฉะใช่ด้วยนะ โอ้โห มีความ X หวานเพิ่มขึ้น ก็อันนี้เป็นไส้ต่างๆเนาะ โอเค เราเล่นกันต่อเลย อยากเล่นด่านแรกให้ได้ก่อนนะ โอเค เรากลับไปด่านแรกก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อที่จะ โอ้โห นี่ต้องมา ต้องมาดูเขาสอนเล่นกันเลย ไม่ต้องก็ได้มั้ง โอเค เราทำไปเรื่อยๆเลยนะครับผม โอ้ คนนี้อยากกินน้ำด้วย คือมันต้องย้อนไปตั้งแต่แรกเลยเลย แต่ว่ามันมีน้ำเพิ่มมาด้วยนะประเด็น โอเค ตอนนี้ได้เวลาโทรสั่งนะฮะ โอเค เก็บตั้งต่อไปรอ รอเร็วๆ ถั่วแดง โอเค ให้ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห มีตั้งสามคนเนี่ยประเด็น คือประเด็นไม่น่าสั่งถั่วแดงมาเลยฮะ รู้สึกไม่คุ้มอะไรเลยสักนิดหนึ่งนะตอนนี้ โอเค เก็บสามดาวได้แล้วนะครับสำหรับด่านแรก ปะ อือหือ คอมพลีทอย่างสุดยอด โอเค เลือกอันที่สามเลยน่าจะยากมากๆนะ โอเค อือหือ อ๋อ นี่ไงมีของส่วนผสมใหม่ โอเค ต้องการน้ำแล้วก็อันนี้นะ โอเค คนนี้ก็ต้องการน้ำ โอเค ได้แล้ว ปึ๊บ อันนี้ต้องการอันใหม่นะฮะ โอเค กดปึ๊บปึ๊บ อือหือ อันเก่าก็มาว่ะ ปึ๊บปึ๊บ ทำ อือหือ มีความทำไม่ทันแล้วตอนนี้ จึ๊บ รู้สึกว่าแป้งต้องใส่สั่งเยอะ โอเค คนนี้ต้องการน้ำก่อน เร็วดี มันช้ามา โอ้โอ้โอ้แป้งเกิน เอว่า เอาใหม่ ไม่น่าจะได้สามดาวแล้วผมว่าอันนี้นะ โอเค ทำต่อ อย่าพึ่งหน้าบึ้งไป อย่าพึ่งหน้าดึง หน้าดึงอะไรวะ หน้าบึ้งสิ เออ โอเค นี่จะทำไส้อะไรวะ โอเค กด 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 นี่ขนาดแบบแค่แรกๆอยู่เลยนะ เออ ตึ๊บตึ๊บ โอเค ให้คนนี้ไป โห ดีนะ รอบนี้ซื้อแค่แป้งอย่างเดียวอ่ะ ก็ครบแล้วนะ โอเค ตอนนี้กำลังรันเอา ไม่สั่งแล้วลูก เหลือแค่คนเดียวแล้วปะ เออ โอเค ส่งเลย เย่ ได้ไปอีกนะฮะ สำหรับด่านหนึ่งขีดสาม โอเค เสร็จไปแล้วนะ อุ๊ มีความโฆษณากดปิดไปเลยนะ โอ้โห อันนี้ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะ สำหรับเลเวลสอง น่าจะยากขึ้นนะครับผม โอเค เล่นกันเลย ไม่ต้องกลัวอะไร โอเค อย่างแรก ของดีประจำวันนะฮะ กดเหรียญไปเลย ตึ๊บตึ๊บ ผมว่าต้องสั่งแป้งตุนไว้แน่เลยอะ ผมว่านะฮะ โอเค อ้าวกาแล้วไม่ได้ให้คนนั้นใจอีกคนนึงไอ้บ้า โอเค ทำต่อไป ตึ๊บ โอเค จึ๊ก โอเค โอเค หลายรอบมากตอนนี้ มีความรีบนิดนึงนะตอนนี้ จึ๊บ โอเค แค่จิ้มจิ้มเท่านั้นเองนะ อ้าว แล้วทำไมเราไม่จิ้มล่ะ โอ้โห คนนี้อยากกินน้ำ จัดไป อย่าให้เสียนะ โอ้ ถั่วจะหมดนะ ซื้อถั่วแป๊บ โอเค ให้อันนี้ อ้าว อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว อีกแล้ว ไม่น่าเลยเรา โอเค ปึ๊บปึ๊บ ให้คนนี้ โอ้โห ร้านปิดแล้ว ตังพอไหมเนี่ย จึ๊บ อ่ะ ให้ เย่ เสร็จไปอีกหนึ่งด่าน โอ้โห รีบเกือบตายนะอันนี้ โอเค ไปกันด่านต่อไปนะครับผม โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Free to play Z Girl นะฮะ ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะฮะ โอเค ปิดไปก่อน โอ้ มีเมนู ทำไมไม่มีเมนูใหม่บ้างเลยอ่ะ อยากได้เมนูใหม่บ้างอ่ะเธอ โอเค มีความรีบเหมือนเดิมนะ <laughs> เล่นต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เออ ไหนๆ คลิปนี้มาแบบช่วงตรุษจีนและ มันก็วันนี้วันเดียวปะ เรามาบอกเลยดีกว่านะว่า เออ ทำอะไรบ้างนะวันนี้ อย่างแรกเลยนะ คือ หนึ่งวันนะ สำหรับผมถือว่านับตั้งแต่เที่ยงคืนมาแล้วกันนะ เที่ยงคืนวันนี้นะ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับผม ก็ ดูหนังอยู่นะ <laughs> เลยไม่ได้ นอน กว่าจะได้นอนตีสามเนี่ย เออ ก็ตื่นมาอีกทีนึงตีสิบเอ็ดแล้วนะวันนี้ ดูเรื่อง Suicide Squad อ่านถูกปะ เออ ดูเรื่องนี้แหละฮะ ถือว่ามากนะ สำหรับเรื่องนี้ โคตรชอบจริงจัง อ้าว ให้ผิดคนอีก ไม่น่าพูดมากเลยเรา <laughs> อ่า ทำ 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 เร็ว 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 แป้งจะหมดด้วย อ่า สั่งแป้งก่อน โอเค รอไปนะ ก็ดูนะ ถือว่าชอบฮาร์ลีควีนมากๆ ชอบที่สุดในโลกเลยนะ ฮาร์ลีควีน เป็นคนที่น่ารักสดใส สไตล์เกาหลี ต้อง Being Collagen หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัมนะ และเออทำต่อไปดีกว่านะฮะ ซึ่งเรื่องนะผมว่ามันหนุกดีอ่ะ เออ แบบมัน คอยลุ้นตลอดนะ แบบติ่งโจ๊กเกอร์ด้วยไง <laughs> โคตรติ่งโจ๊กเกอร์นะฮะ ช่วงนี้ก็เลยแบบ มีความนิดนึง เออ ว่าลุ้นนะฮะว่าแบบ เฮ้ยโจ๊กเกอร์จะตายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ แนะนำไปหาดูกันดีกว่านะครับผม เออ โอเค ต่อไปนะมีเมนูใหม่แล้วนะ คาดว่าอันนี้จะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับผม อืม โอเค เราไปเล่นสำหรับด้านสุดท้ายกับเมนูใหม่ที่ดูจีนๆนิดนึง โอเค อันแรกต้องการเหมือนเดิม ผมลืมสูตรแล้วไง มันต้องทำไงนะ เดี๋ยวถ้ามันมีแล้วค่อยคลิกข้างบนแล้วกัน รู้สึกว่ามันที่นั่งมันเพิ่มขึ้นปะ หรือว่าคิดไปเอง คงไม่หรอกฮะ เออ โอเค มีแต่คนสั่งแบบเดิมอะ จึ๊ก อ่ะ รีบเข้าไป โอ้ มีคนสั่งอันใหม่แล้ว โอ้โห มีน้ำอะไรด้วยนี่ รู้สึกว่าสามอันนี้ปะ แล้วรวมกัน น่าจะใช่นะ เออ ใช่จริงด้วยนะฮะ โอเค เราตอนนี้เราสั่งถั่วก่อนนะครับผม ปึ๊บ อ้าว ยังไม่ได้กดให้ ตึ๊บ ทำถั่ว ทำถั่ว แล้วก็ให้ แล้วก็ทำ ปุ๊บ แล้วก็สั่งอย่างเร่งด่วนนะฮะ ให้คนนี้ แล้วก็ โอ้โห ยังไม่มาอีก โอเค ทำถั่วก่อนนะฮะ อืม คนเต็มร้านแล้วไง เออ อ่า ผมไม่เข้าใจอ่ะ แบบมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นหัวใจบวกบวกเยอะๆเลยนะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค จึ๊บจึ๊บ โอ้โห ร้านปิดแล้วนะ ลืมเก็บตังค์ประเด็น โอเค ให้แล้วก็ nutmeg นะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ปิดร้านได้ โอ้โห ได้สามดาวเช่นเคยนะ <laughs> สำหรับเกมนี้ก็เล่นเพลินดีนะ กดมั่วๆ เออ โอเคนะฮะ สำหรับ part นี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ พรุ่งนี้นะฮะ อาจจะมี PS Pittawat in Real Life ด้วยนะครับผม วันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ ซึ่งอัดไว้ประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็คอยติดตามกันได้นะครับผม โอเควันนี้ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับผม